สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียพามาดูกิจกรรมนะครับ ชิงบัตร LISA fanmeet นะครับ กับทาง True นะครับผม Free Gift ร่วมสนุก ชิงบัตรเข้างาน What LISA TrueID นะครับ9 พฤษภารับสิทธิ์เลยนะครับ ก็คือ LISA เนี่ยจะมีจัดงาน fanmeet นะครับผม What LISA TrueID นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะเข้างานนะครับ ก็สามารถที่จะมาร่วมสนุกชิงบัตรเข้างานได้นะครับ ที่แอป TrueID นะครับ ก็เปิดเข้ามานะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ Everyday Free Beach นะครับ ก็ <coughs> Everyday Free Beach นะครับ ก็มาเลื่อนมาที่ Free Gift ตรงนี้นะครับรูป LISA นะครับ กดเข้าไป 1 ครั้งนะครับ รอนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็คือได้ร่วมสนุกแล้ว For Joy Us นะครับบัตรเข้างาน What is LISA TrueID นะครับผม ก็ winner will be announced <coughs> tomorrow นะครับ announcement นะครับ page ก็คือบัตรเข้างาน TrueID จำนวน 4 รางวัลนะครับ ลูกค้าที่กดร่วมสนุกนะครับ อันนี้คือเขาจะเป็นระดับที่นะครับก็ระดับที่เป็น 14,583 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะจัดงานวันที่ 26 พฤษภานะครับ ที่ True Icon Hall นะครับ ไอคอนสยามนะครับผม ติดตามการประกาศรายละเอียดของรับของรางวัลนะครับ ได้ประกาศผู้โชคดีนะครับดูโทรโข่งในแอป 2U TrueID แล้วก็เว็บไซต์นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากร่วมสนุกนะครับร่วมสนุกฟรีก็ใช้ TrueID ของตัวเองนะครับ กด 1 ครั้งนะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้สิทธิ์เพิ่มนะครับ ก็ใช้1 True Point นะครับ เพื่อเพิ่ม 1 สิทธิ์ลุ้นนะครับ แต่ว่าถึงเพิ่มไปเนี่ย ถ้าเราระดับที่ไม่ได้ตามที่เขากำหนดไว้จำนวน4ท่านเนี่ย ก็คือจะไม่ได้นะครับ ก็คือต้องอาศัยดวงด้วยอาศัย <coughs> อะไรด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นแบบเตือนนะครับ ว่าใครที่ได้รับรางวัลไปบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันอ๋อนี้ก็จะบอกชื่อนะครับว่าเจ้าของหมายเลขนี้นี้นี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเจ้าหมายเลขที่แบบเหมือนประมาณว่าได้ลงทะเบียนไว้แล้วเขาจะบอกเลยว่าชื่ออะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า โอ้อันนี้ต้องจ่ายภาษีด้วยนะครับหักที่จ่าย 5%แล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7%นะครับผม <coughs> แล้วก็ต้องมายืนยันสิทธิภายใน 7 วันนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณมาเล่นนะครับ คุณต้องมาเช็คว่าคุณได้รางวัลหรือเปล่านะครับผม ก็บางวันก็จะแจกเยอะ บางวันก็จะแจกน้อย บางวันก็แจกเป็น 10อ่ะ บางวันก็แจกแค่ 5 นะครับผมก็เท่าที่ดูอ่ะ เสาร์อาทิตย์นี่คือจะแจก 10 ใบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันธรรมดาจะแจกแค่ 5 ใบนะครับ หรือ 4 ใบนะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากได้ตั๋วนะครับ fanmeet ของ LISA นะครับ ก็สามารถที่จะ เข้าไป ที่แอป TrueID นะครับ แล้วก็มากดร่วมสนุกทุกวันได้นะครับผม <coughs> ก็ที่เน้นย้ำก็คือว่าถ้าเราต้องมาดู ตัวโทรโข่งเนี่ยนะครับว่าเฮ้ยมัน <coughs> ประกาศที่ผู้โชคดีอะนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่ สนใจนะครับ อยากได้บัตร fanmeet นะครับ แบบ เสียเฉพาะแค่ค่าภาษีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ซื้อราคาเต็มนะครับ ก็มา ร่วมสนุกในแอป TrueID ได้นะครับผมก็ขอบคุณทางแอป TrueID นะครับ ที่เลือกน้อง LISA นะครับเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ แล้วยังจัดงาน fanmeet ให้อีกนะครับผมก็สำหรับคนที่ สนใจนะครับ ก็อย่าลืมมาร่วมสนุกนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าวันนี้คุณร่วมสนุกไปแล้วนะครับ ก็มันก็จะขึ้นมา you have already use your daily free time อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือวันนี้ มันคุณได้ลองแบบ อะไรอะลุ้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือหนึ่งบัญชี TrueID อะลุ้นได้ฟรี1ครั้ง แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ลุ้นมากกว่านี้คุณจะต้องใช้1 TrueID นะครับ แต้มในการลุ้นเพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ